ไปค่ะ ตอนนี้เราก็
กี้ใครขอเพลงอะไรนางนางฟ้านมควาย
จะพาดันดันดันเขานะคะ ไป
จุดนี้นะมันไม่ค่อย
พักที่ Lake Heaven นะคะรีสอร์ทนะคะ
มีสัญญาณนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวจะพากันดูยาวๆไปเลยนะคะ
ตรงนี้อีกประมาณ
ตอนนี้ท่านขุนกำลังดันตูดพี่ชนอยู่นะคะ
สิบห้านาทีเราก็จะถึงที่พักแล้วนะคะ
เวลาขึ้นลงต้องใจเย็นนะคะ
สิบห้านาทีเราถึงที่พักแล้ว ทราบไหมคะว่าใครพักห้องไหนอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวดูกันไป
ทราบแล้วแล้วก็ห้องเบน
ยาวๆเลยนะคะจะไม่ค่อยพูดนะ
สิบเอ็ดเปลี่ยนเป็นห้องเบนสี่นะคะ
ก็เดี๋ยวดู ว่าพี่เขาขึ้นลงอะไรกันแบบไหนนะคะ
มีมีมีแจ้งเปลี่ยนมานะคะเป็นห้อง
ตอนนี้ความเร็วของรถเราอยู่ที่
ยังไงเดี๋ยวไปถึงนะไปถึงที่
สิบห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะคะ
ที่เอ่อ
ไปดูไปเรื่อยๆนะคะ
ที่พักนะคะ ไปถึงที่แพ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า
อะไรที่จำเป็นเอาลงจากรถให้หมด่ค่ะ
แล้วแต เขาเรียกว่าอะไรอะ
นะอะไรที่จำเป็นเอาลงจากรถให้หมดอะไรที่ไม่จำเป็นไว้บนรถนะจ๊ะ
แล้วแต่วิธีการขับของพี่ๆแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลนสวนนะคะ
จะ ขนลงไปให้
ต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยนะคะ
ระหว่างรอสัญญาณเน็ต
ในการ
กลับมา
ขึ้นลง
นะเดี๋ยวตรงเครื่องดื่มนะทีมงานจัดส่งให้
วันนี้ก็มากันสองบัสนะคะ กับพี่สายชน
แล้วก็ กระเป๋าสัมภาระนะคะที่อยู่ในเคสอันนี้รบกวนถือใครถือมัน
ชันอยู่นะ เดี๋ยวอันนี้เราขอพูดไว้ก่อนนะคะกันดราม่าเนาะ
นะจะได้ไม่เป็นการตกหล่นนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยใบค่อนข้างเล็กนะ
อ่า ไม่ต้องมาเปรียบเทียบนะว่า
กระเป๋าเป้ นะหิ้วใครหิ้วมันนะคะจะได้เช็คด้วยว่ากระเป๋าพี่เนี่ยขึ้นรถหรือยัง
ตรงนู้นตรงนี้สูงกว่าตรงนู้นตรงนี้ชันกว่าอันนี้คือเราไม่ได้ให้เปรียบเทียบนะคะ เราให้ถ่ายดู
นะอยู่กับพี่หรือเปล่านะคะ
ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ
เสร็จแล้วไปถึงค่ะ
การทำงาน
เดี๋ยวเราไปที่แพ
ตอนขึ้นเขา
ที่แพอาหารนะตรง
บรรยากาศทางขึ้นนะคะ
จุดกลางนะ
ตรงนี้
จุดกลางนะคะ เป็นแพอาหารถามคำเดียว
ทางขึ้นไป Lake Heaven นะคะ
อิ่มไหมคะเมื่อกลางวัน
ตรงนี้เป็นเลนเลนสวนนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
หิวหิวอีกไหมคะ เพราะว่าเรามีอาหาร เรามีอาหารให้อีก อ่า เรามีในส่วนของอ่า
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สิบแปดนะคะ
อาหารนะคะ เครื่องดื่มนะ บริการทุกท่านอีกจนถึงบ่ายสองเลยนะคะส่วนตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ต์
ต้องใจเย็นๆนะคะในการขึ้นลงนะคะ เราก็จะถ่ายให้ดู
นะตรงนี้นะคะจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
ยาวๆเลยนะคะทุกคน
เผื่อว่าบางท่านอยากจะไป นะเผื่อว่าบางท่านนะอยากจะเอ่อไปเดินดูว่ามันมีของกินอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแจกกุญแจแล้วก็เข้าห้องพัก
แน่นอนแหละว่า พี่พวกพี่ๆเขาทำงานประเภทนี้ก็คือต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ แต่ทุกคนมีประสบการณ์แน่นอนในการขับรถนะคะ
นะเราจะแจกกุญแจแล้วก็เข้าห้องพักกันนะคะ
เวลาขึ้นลงก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
สรุปทราบไหมคะว่า ใครพักกับใคร ฮะ
กระจกนี่นะคะ
ทราบแล้วเนาะ
เหมือนพี่ตั้มเขาจะเปิดกระจกไว้
นะทราบแล้วนะคะ
เขาก็หูฝั่งขวาเขาก็จะคอยฟังเสียง
ที่เปลี่ยนก็มีแค่ห้องเบนนะคะห้องเบนสิบเอ็ดเปลี่ยนเป็นเบนสี่
เครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงเครื่อง
แค่ห้องเดียวนะคะ ที่เหลือก็
เสียงสายพานอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อเหมือนเดิมนะมันจะมีเบน
เผื่อมันหลุดเผื่อมันมีปัญหาเราก็จะได้ยินเสียงนะคะ
เบนหกเบนเจ็ดพักหนึ่งพักสองอะไรพวกนี้นะคะ
ตาก็มองถนนหูก็ฟัง ไปด้วยนะคะ ไปตอนนี้ก็ดันตูดพี่ชนอยู่นะคะ
ระหว่างนี้ขึ้นเขานะคะขึ้นเขา
ตรงนี้เราก็ทิ้งระยะห่างอยู่นะ มองในกล้องมันอาจจะเหมือนเหมือนจะไม่ห่างนะ
เป็นไงคะระยะ ทางนะคะ
แต่เราทิ้งระยะห่างนะคะ
ค่อนข้าง เอ่อสูงชันแล้วก็คดเคี้ยว หนึ่งนะคะ ออกไปไกลๆค่ะเอาไม่ใช่
ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังดันเขาอยู่นะจ๊ะ
ค่อยๆขึ้นใจเย็นๆนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็อีกไม่ไกลนะคะ ที่จะถึงโรงแรม
สำหรับแพเปียกนะคะวันนี้ใครอยากจะล่องแพเปียก
อีกแป๊บหนึ่ง เราก็จะมาช้าตอนนี้ค่ะ
อ่า
ตอนที่ขึ้นเขา
ใครอยากล่องแพเปียกนะฝนไม่ตกด้วยนะคะ
ถ้าเป็นถนนปกติมันก็จะถึงเร็วนะคะ
อ่า
ไปค่ะดูกันไปเลยนะคะ
ใครอยากล่องแพเปียกนะคะ คือกฎกติกาที่นี่นะขออนุญาตนั่งนะคะ เพราะว่าไม่สามารถยืนได้จริงๆนะกฎกติกาการเล่นน้ำของที่นี่อย่างที่บอกนะคะว่า
ถ้าใครเมารถนะคะ แนะนำแนะนำว่า
เอ่อ ต้อง
กินยามาก่อนเลยนะคะ
ใส่เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อที่ไม่มีกระดุมไม่มีซิปนะไม่ต้องไม่มีกระดุมและไม่มีซิปนะคะ
<chuckles> ไม่งั้น น่าจะขึ้นไม่สุดนะคะ
เพราะว่า
อ้วกแน่นอน <chuckles>
เครื่องเล่นเขาเนี่ยมันเป็นยางนะมันเป็นยาง
อันนี้ถ้าข้างหน้าว่างนะคะพี่
และอีกอย่างหนึ่งนะคะต่อที่ว่ายน้ำเป็น
ต้องก็ส่งสัญญาณนะคะนี่ดูเห็นไหม
ว่ายน้ำแข็งแก
ก็ส่งสัญญาณให้
นักกีฬาว่ายน้ำก็แล้วแต่
พี่ๆรถเล็กข้างหลังนะคะแซงขึ้นได้นะคะสามารถแซงขึ้นไปได้นะคะ
ต้องใส่ชูชีพด้วย นะอันนี้ขอเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตย้ำนะคะว่า
นี่เนาะ เห็นไหม เห็นไหม
ต้องใส่ชูชีพด้วยทุกคนนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยตื่นมาค่อนข้าง
ก็คือเราจะมองระยะไกลเราจะมองเห็นข้างหน้านะคะ ไหม พี่ชนก็มองข้างหน้าดูแล้วว่าข้างหน้า
ตื่นและ นะตีสี่แล้วนะคะยังไงก็ใส่ชูชีพด้วยนิดนึง
ปลอดภัยนะคะ ก็ส่งสัญญาณ ให้
แล้วก็สำหรับการล่องแพเปียกนะคะ
พี่รถเล็กคันข้างหลังนะคะ
เราจะเริ่มล่องแพเปียกตอน
แซงไปนะคะ
สี่โมงเย็น
จะได้ไม่ต้องมาตามหลังเราเนาะ
อ่าสี่โมงเย็นนะคะ
ก็สังเกตสัญ- สัญญาณไฟนะคะรู้สัญญาณไฟของ
ที่ล่องแพเปียกก็ต้องใส่ ใส่ใส่ชูชีพใส่ชูชีพด้วยเช่นกัน
รถใหญ่ไว้ก็ดีนะคะ ดีมากเลยแหละ เพราะลองสังเกตดูได้เลยว่าเวลามีปัญหาอะไรอยู่บนถนนสัญญาณไฟนี่นะคะ
เดี๋ยวเรามีอาหารรอบบ่ายนะคะบุฟเฟ่ปิด
เป็นตัวบ่งบอกที่ดีที่สุดเลยนะคะ
บ่ายสองนะแล้วก็สี่โมงเย็นเดี๋ยวเราไปล่องแพเปียก
เขาจะให้สัญญาณไฟตลอดนะคะ
กันนะคะ หลังจากที่ล่องแพเปียกกลับมาเรียบร้อย
ไปไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ
ใครอยากเล่นน้ำต่อเล่นได้เลย ที่นี่มันจะมี
ตอนนี้อยู่ที่
เอ่อ
สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
มีพายเรือคายักนะคะหรือว่าไปปั่นเป็ดจักรยานน้ำนะนะไปปั่นเป็ดจักรยานน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะ
อ่ะอันนี้ก็ขึ้นมา สุดแล้ว
แล้วเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอน
ไปค่ะ ไปดันตูดพี่ชนต่อเลยนะคะ
เราจะเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนสิบหกนาฬิกาเอ้ยโทษทีสิบแปดนาฬิกานะเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอน
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
แปดนาฬิกานะคะหรือว่า
ยาวๆเลยนะคะ
หกโมงเย็น
เราก็จะมาพักกันที่นี่สองวันหนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้เราก็เดินทางกลับแล้ว
ห้องปาร์ตี้ของเรานะคะ จะชื่อห้อง เอ หนึ่ง จะอยู่ที่ฝั่งนะห้องปาร์ตี้ของเราห้อง เอ หนึ่ง นะคะ จะอยู่ที่ฝั่งคือที่พักที่นี่ มันจะมีทั้งฝั่ง ฝั่งบนบกกับ เอ่อในน้ำ นะฝั่งบกแล้วก็ฝั่งน้ำนะคะที่พักของทุกท่านเนี่ยจะอยู่ฝั่ง
เมื่อกี้เราขึ้นนะคะตอนนี้เราก็จะลงกัน
น้ำ จะอยู่บนแพ นะแต่ว่าห้องปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะอยู่
ภาพมัน ไม่ค่อยชัดนะ
บนฝั่ง นะจะอยู่บนฝั่งนะคะ
เหมือนอากาศมันเย็นนะคะฝ้ามันติดกล้อง
รถบัสนะคะรถบัสเนี่ย
<laughs>
จะจอดแล้วก็จอดตรงนะแล้วเขาก็จะไปหาที่จอดข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่จำเป็นนะคะ เอาลงจากรถให้หมด นะอะไรที่จำเป็นเอาลงจากรถให้หมดนะในส่วนของเครื่องดื่มนะคะเดี๋ยว
ใจเย็นๆนะคะยาวๆไป
ทางทีมงาน จัดการดูแลให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นในส่วนของน้ำอัดลมขนมต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนทางตรงทางโค้งหรือบนเขาทางเรียบนะคะ
เข้าห้องพักไปนะคะ ตรวจเช็คด้วยนะคะว่า
ขอแค่เราไม่ประมาทนะคะทุกคน
ผ้าห่มครบไหม ผ้าเช็ดตัวครบไหมนะคะครบตามจำนวนคนไหม
ขอแค่ไม่ประมาทนะคะ
น้ำดื่มครบไหมนะคะ
นี่ ข้างหลังยาวแล้ว
แซงขึ้นไปนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ถือชูชีพ
บายบายบาย
ชูชีพติดมือไปด้วยก็ดีนะคะ จะเล่นน้ำอะไรก็แล้วแต่นะอย่างที่บอกนะจ๊ะ
ไม่ว่างบอกด้วยนะ เดี๋ยวปล่อย
ปาร์ตี้ของเราคืนนี้นะคะ มีทีมด้วย
ทราบเลย
ทีมอาหาร เลียนแบบแบรนด์อาหารนะคะ เลียนแบบแบรนด์อาหาร สำหรับใครที่อยากล่องแพนะคะ ล่องแพเราเจอเราจะออกไปล่องแพตอน สิบหกนาฬิกาแต่ว่าเราจะนัดเจอกันนะคะตอน
ดีนะไอ้ ไกด์เขาพูด พูดแทนเขาปิดเพลงไว้ <laughs> ถ้างั้นเราก็น่าจะโดนเสียงมันนิดหน่อย
ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที นะสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีบ่ายสามโมงห้าเจอกันตรงสไลเดอร์ให
ดีที่เขาปิดนะคะ แล้วเขาก็พูดแทน คุยกับลูกค้าแทนนะคะ
ญ่ๆอ่าเขาจะมีสไลเดอร์ใหญ่นะคะ ตอนนี้ใครหลับอยู่นะคะ ใครหลับอยู่ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาดู
รถหนักนะคะต้องใช้ความระมัดระวัง
ทัศนียภาพข้างทางสักนิดหนึ่งนะคะ
เป็นอย่างมากเลยนะคะ
อ่าลุกขึ้นมาดูทัศนียภาพข้างทางนะ มาพูดคุยกับเพื่อนบ้างก็ได้นะใครใครที่หลับนะคะ
พวกพี่ๆรถพ่วงเนี่ยโอ้ยิ่งกว่ารถบัสอีก
ตื่นมาพักผ่อนบ้างก็ได้นะคะ
เขาบรรทุกหนักกว่าเราเยอะนะคะ
นะสำหรับใครที่หลับอยู่นะ ตื่นมาพักผ่อนบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราใกล้จะถึงแล้ว นะระยะทางไม่ไกลค่ะ แต่ทาง ค่อนข้าง สูงชันแล้วก็คดเคี้ยวนะคะ
มีสวนมาแล้วหนึ่งคัน
เกือบถึงแล้วนะ แล้วจะได้ไม่งอแงอ่า แล้วจะได้ไม่งอแง
ร้อนพอดันขึ้นมาดันขึ้นมา พอร้อนแบบนี้กลิ่นมันออกมาจากไหนกลิ่นเหมือน
ของสัมภาระนะคะกระเป๋าค่ะ
พอเครื่องมันร้อนกลิ่นพวกน้ำมันเครื่องอะไรที่มันเกาะอยู่ห้องเครื่องมันละลายเลย
โทรศัพท์มือถือ
ใช่ใช่ใช่กลิ่นน้ำมันเครื่องพี่
ใช่ครับ
อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
กลิ่นน้ำมันเครื่องออกเลย
เนี่ยแหละกลิ่นมันเลยแหละ ความร้อนขึ้นเยอะไหมอะ
ไปไปค่ะ
ไม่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 ยุบเยอะ แต่มันจะเป็นเงี้ยถ้าร้อนปุ๊บเป็นเงี้ย
ทราบเลยปกติปกติ
สาธุขอให้ลูกเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถิด
โค้งขวา
จากสันเขื่อนขึ้นมาไป
แซงขวาไปนะไม่ได้บอกให้แซงด้วย
ใช่
มามา
อืม
อืม
นิดเดียว
ไอ้ประเภทเนี้ยไม่ได้บอกให้แซงแล้วแซงไปข้างปล่อยให้ตาย
อาจจะไปเห็นแต่ข้างหน้าเสียววาบเลยเมื่อกี้
ใจเย็นหน่อยก็ไม่ได้ เขารีบค่ะ
แล้วอย่างเร็วเลยนะ ใช
แบบนี้อันต่รายนะคะทุกคน รอ รอพี่ รอเขาให้สัญญาณไฟก่อนดีกว่าค่อยแซงนะคะ
นี่ถ้าใครขับมอไซค์มาก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เขาให้เขาให้สัญญาณไฟตลอดแหละไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าเขามองเห็นข้างหลังว่า ข้างหลังติดยาวอย่างเงี้ย เขาให้สัญญาณไฟแน่นอนค่ะ พอเขาให้สัญญาณไฟแล้วคุณถึงค่อยแซงนะ
บนรถเรามีนักแข่งไหมคะ
เพราะ ถ้าคุณแซงขึ้นมาแบบเนี้ยเหมือนเมื่อกี้เห็นไหม
อ๋อ
รถสวนขึ้นมา
เป็นแบบว่าขับ บิ๊กไบค์หรือว่ามอไซค์วิบาก
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็ยากนะคะ ลำบาก
สโมกี้ไบค์
อันตรายด้วย
นึกว่านึกว่ามอไซค์ลำบาก ไม่ใช่ฟุตลองสโมกี้ไบค์เหรอไม่ใช่ฟุตลองเหรอ ฮะสโมกี้ไบค์เหรอ ไม่ใช่ฟุตลองเหรอ แล้วมีชีทไบค์เปล่า เขินเขินอุ้ยเขิน โอ้ยเขินครับครับ
โค้งซ้ายโค้งขวา
โอ้ยเขิน
คือโค้งขวา
อ่ะ ตื่นมาที่เรียกให้ตื่นนะคะเพราะว่าตื่นมาดูทัศนียภาพกันสักนิดนึงนะคะตรงนี้เราทาง ขึ้นเขานะ เป็นไงคะขับมอไซค์กับนั่งรถบัส คนละอารมณ์กันเลย
โค้งอันตรายลดความเร็ว สามสิบ กิโลเมตร เราก็คือห้ามต่ำกว่า เอ้ย ห้ามสูงกว่า สามสิบ นะคะ
จริงแล้วนะคะเมืองกาญจนบุรีเนี่ยก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะน้ำตกหรือว่าถ้าเป็นช่วงเดือนธันวา
เราก็ไม่ถึงค่ะ
นะถ้าเป็นช่วงเดือนธันวาเนี่ยเขาก็จะมีงานประจำปี นะคะที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อันนี้เราก็ลงแล้วนะคะ
มีงานประจำปีนะคะมีแสงสีเสียงนะมีเอ่อ เขาจะจำลองนะคะการ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูอีก
โชว์ก็คือช่วง
ตรงนี้แหละตั้งแต่ออกจาก
สงครามโลกครั้งที่สองนะคะที่
โรงแรมนะคะออกมา
ได้ญี่ปุ่นได้บุกเข้ามานะคะ
ชัน
สร้างสะพานเพื่อที่จะไปยังประเทศพม่า
หัวทิ่ม แล้วเราก็จะถ่าย
นะสร้างทางรถไฟนะคะสร้างทางรถไฟ
จากออกจากเลคเฮเว่นนะคะ ก็ขึ้นมา
เพื่อที่จะไปจุดที่
ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
สังขะประเทศแล้วก็ข้ามไปประเทศ
มาดูบรรยากาศกันนะคะ
พม่านะคะ
สูงมากเลยนะทุกคนตรงเนี้ย
แล้วก็ถ้าแบบว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรู้จักถ้ำลิ้นเจีย
แล้วก็สวยด้วย
ที่เป็นที่ที่ญี่ปุ่นเขาเอาสมบัติไปซ่อนไว้อ่าตรงทางนั้นนะคะมันจะเป็นทางผ่านตรงเอ่อถ้าจะไปสังขะมันจะผ่านถ้ำลิ้นเจียนะอันนั้นที่เขาแบบว่าเอาสมบัตินะคะเอาสมบัติของคนญี่ปุ่นเนี่ยไปฝากไว้นะคะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเป็นที่เที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
หมดแล
ประวัติศาสตร์
้
นะที่เที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์ก็มีนะคะนะไม่ว่าจะเป็นปราสาทเมืองสิงห์นะประวัติศาสตร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ว
หรือว่าจะเป็นในส่วนของประวัติศาสตร์ก็คือในช่วงของ
หมดแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็
อ่า
ไปเจอกันที่
สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
โรงแรมรีสอร์ทกันเลยนะคะ
แล้วก็มีน้ำตก